เริ่มนะคะ
อ่ะไปค่ะ
อ่ะเรื่องชุดเออเคลียร์ดราม่าเรื่องนี้กัน
กับ เออ
มีมีอะไรอยากพูดไหมตอนนี้ว่าเรื่องไปไหน
กับดีไซเนอร์ค่ะที่น้ำสามมองครอบครัวนะคะ
อ๋ออันนี้ส่วนเรื่องชุดวาเลนไทน์ bodysuit สีแดง
เออ
ก็ได้เคลียร์กันหมดแล้วเรียบร้อยค่ะ ตามที่แจ้งไว้ใน ไอ จี เลย
อืม
น้องอ่าเราเข้าใจคนที่เราเป็นคู่กรณีเราใช้คำนี้คนที่เป็นคู่กรณีคือเราเคลียร์กับเขาแล้ว
จีน่าจีน่า ไม่เป็นไรแล้ว
คู่กรณี
น้องบูมน้องบูม
อ๋อเอ่อ
เออ
ขออนุญาตพูดชื่อถึงบุคคลที่เกี่ยวข้องในเรื่องนี้นะคะ ก็เอ่อตัวน้องบูมเนี่ยพอรู้เรื่องทราบเรื่องก็ติดต่อน้องบูมทันทีค่ะ แล้วก็ได้เอ่อเจรจาพูดคุยแล้วก็เคลียร์แล้วก็ขอโทษทุกอย่างที่น้องติดใจ ทุกอย่างก็ได้เคลียร์กันเรียบร้อยค่ะ
จีน่ามันมีการเกิดเหตุแบบเข้าใจผิดหรืออะไรยังไงไหมครับเหตุที่แบบมันเกิดการเข้าใจผิดกันจนแบบเราต้องมาเคลียร์เนี่ยมันเรื่องมันเป็นยังไง
อะไรนะขออีกรอบค่ะ เอ่อ เรื่องเข้าใจผิดอันเนี้ยหนูไม่รู้ แต่ว่าตัวหนูกับน้องแบมบูมตัวจีน่ากับน้องแบมบูมเนี่ยได้เคลียร์กันแล้วเรียบร้อยใช่ไหมคะ แต่ว่า แยกเรื่องนะ ส่วนเรื่องของเอ่อพี่ฮิปโป ที่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ และตัวจีน่าเองก็อย่างที่แจ้งไปค่ะว่าไม่เคยเอ่อร่วมงานหรือว่าจ้างเขามาเป็นเอ่อสไตลิสต์ส่วนตัวหรือว่าออกแบบชุดส่วนตัวเลยไม่เคยนะคะ เพราะฉะนั้นอันนั้นก็อยู่ในส่วนของที่ เอ่อเราได้ทำการฟ้องร้องข้อหาหมิ่นประมาท
เดี๋ยวพี่โกเขาออกมาพูดค่อนข้างที่จะพี่โกเขาออกมาพูดค่อนข้างที่จะเหมือนแบบรุนแรงหน่อยนึงเหมือนเราไปขโมย งานเขา
ใช่ใช่
อะไร
เอ่อ หนูไม่ได้หนูไม่ได้เป็นมิจฉาชีพ แล้วหนูก็ไม่ได้ขโมยชุดใครหรือว่างานใครค่ะ
สะดุ้งไหมคะ
ตกใจตอนที่หนูเห็นงานไอ้ตอนที่หนูเห็นข้อความนี้ว่าเขาได้โพสต์ว่าเป็นนางแบบนักแสดงหรือมิจฉาชีพ อันนั้นก็ทำให้เรารู้สึกว่า เออ มันมันเกินเรื่องไปมากๆเลย แล้วก็ทำให้เราได้รับความเสียหาย มาก มีผลกระทบต่อเรื่องงาน มากๆ ก็เลยปรึกษามีผู้ใหญ่ เอาเป็นว่ามีผู้ใหญ่ ที่เราเคารพอะค่ะ แล้วก็เอ็นดูเราเขาก็โทรมาบอกว่า เออ แบบนี้ ควรจะฟ้องร้องอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งเราก็สุดท้ายเราก็ตัดสินใจฟ้องไป
ลองรอ
ใช่ซึ่งตัดสินใจก็ ตัดสินใจอยู่นานมากกับผู้จัดการว่าคือเรารู้จักกัน พอเรารู้จักกันเราก็ไม่อยากแบบว่าไปขึ้นศาลกับคนที่รู้จักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็สุดท้ายมันเรื่องมันบานปลายไปมากสามวันใช่ไหมคะสามวันได้อะค่ะ ก็เลยสุดท้ายว่า เออฟ้องแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าคนเข้าใจไปผิด มันเกินเรื่องไปมากๆเลย
ข้อหา
ขออีกรอบได้ไหมคะ
ผลกระทบผลกระทบต่อ ชีวิตของเราเนาะหลังจากที่โดนเรื่องนี้ไป
ผลกระทบต่อชีวิตหนูว่าเอ่อเรื่องงาน เพราะว่าผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ในวงการแล้วก็พวกสไตลิสต์หรือดีไซเนอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ได้ทำการโทรตรงหาผู้จัดการหนูหรือบางคนที่สนิทมากก็โทรตรงหาเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ว่าจริงไหมเป็นยังไง เนี่ยค่ะคือแบบผู้ใหญ่ นึกออกไหมคะผู้ใหญ่ที่ได้เขาได้ทำการถามไถ่ก่อนว่าเรื่องจากฝั่งเราเป็นยังไงพอเราได้อธิบายทุกคนก็โอเค get แล้วก็ทำตามในส่วนที่เราอยากทำเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งจากอ่าคดีกับพี่โปเนาะตอนนี้ก็คือยังอยู่ในศาลหรือว่ามันมันอยู่เป็นยังไงแล้วตอนนี้
อ๋อตอนนี้ ตอนตอนนี้สิ้นสุดแล้วค่ะ
อ่ะ
สิ้นสุดแล้วกับพี่ฮิปโปค่ะ
จบยังไง
จบยังไง
จบยังไงเออ
เอ่ย
จบคือเอ่อทางเขาก็ต้องออกมาขอโทษ
ทีนั้นเคลียร์กันยังไง
อ่าฮะ
แล้วก็ไลฟ์ขอโทษใน TikTok แล้วก็โพสต์ขอโทษใน Facebook แล้วก็ใน Story ไอ จี ค่ะแล้วก็เอ่อ เอ่อมีค่าใช้จ่ายนิดหน่อยค่ะ
ค่าใช้จ่ายเนาะ
ประมาณ
พอพอจะบอกได้ไหมว่า
เออตัวเลขเท่าไหร่กี่หลัก
กี่หลัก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 
แต่หลักแสนหรือหลักล้าน
แสนหรือล้านครับ
หลักแสน
ไม่ไม่ไม่ถึงล้านไม่ถึงล้านไม่ถึงล้านแต่ว่าพอพอเราได้คุยกันในศาลเนี้ยค่ะพอได้คุยกันต่อหน้าศาลก็มีการลดหย่อนให้ค่ะเพราะว่าเราก็คนรู้จักกัน
หกหลัก
แสดงว่าหลากหลายแสนถูกไหม
ตอนฟ้องไปค่ะก็ก็หลายแสน
แต่ว่าสุดท้ายก็ลดหย่อน
ก็ลดให้ค่ะลดให้
อ่า
ที่เราต้องขอโทษนะคะเรามีไว้บังคับว่าต้องขอโทษแค่ไหนยังไงต้องขอโทษทำอะไรบ้าง
ระยะเวลากี่วัน
ขอโทษในช่องทางที่เขา ออกมาเอ่อเขียนค่ะเขียนข่าวเราไอเขียนเขียนเขียนถึงเราอะค่ะก็จะมี
มาโจมตีเรา
ใน TikTok แล้วก็ Facebook แล้วก็ Instagram
ซึ่งหลังจากนี้กับพี่โปเราความสัมพันธ์มันจะเป็นยังไงจีน่า ยังร่วมงานกันได้ไหมหรือว่ามันจะเป็นได้ เป็นบาดแผลต่อไป
เป็นอะไรนะคะ
บาดแผล
บาดแผลอ๋อเอ่อตัวหนูกับพี่ฮิปโปต้องบอกก่อนว่า ตัวหนูกับพี่ฮิปโปเราหนูไม่เคยว่าจ้างหรือเอ่อจ้างเขามาเป็นสไตลิสต์ส่วนตัวหรือออกแบบชุดส่วนตัวอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้มีอะไรที่จะต้องร่วมงานกันอยู่แล้ว
สิ่งที่เขารับผิดชอบชดใช้ทั้งเงินค่าเสียหายและคำขอโทษเราพอใจแล้วใช่ไหมกับสิ่งที่เราเสียหายไป
จริงๆเอาเอาตามความจริงมันมันไม่มีอะไรทดแทนกันได้แต่ว่า เอ่อหนูว่าใครใคร เรียกว่าอะไรอ่ะเขาก็ต้องรับผิดชอบในส่วนที่เขากระทำ
ย้อนกลับไปถึงน้องแมงมุมนิดหนึ่งเนาะน้องแมงมุมคือจบแล้วเลยไม่มีอะไรติดใจ
ค่ะ ตั้งแต่วันแรกเลยค่ะพอคืนวันแรกที่รู้เรื่องแล้วก็ได้ทำการโทรตรงแล้วก็แบบพูดคุยกันเลยว่าโอเคข้องใจตรงไหนไม่สบายใจตรงไหนให้บอกเราผิดพลาดตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ตามที่ชี้แจงใน ไอ จี เลยคือพอได้พูดคุยว่าเออเราเปลี่ยนคนนะอะไรเธอไม่บอกฉันอะไรก็ก็พูดคุยตามภาษาแบบ คนที่ทำงานด้วยกันแล้วก็ค่อนข้างที่จะรู้จักและสนิทกันอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็มีการเขาเรียกว่าอะไรจ่ายค่า
อ๋ออ่าแล้วก็เอ่อที่ตามที่เขียนเลยค่ะก็คือ เราก็ยื่นเราก็ยื่นไปว่าจะให้เราทำอะไรไหมขอโทษแทนสื่อไหมหรือว่ามีค่าใช้จ่ายอะไรไหมหรือว่าลบรูปไหม ทั้งนี้น้องตัวน้องแบงบูมเองก็น่ารักมากบอกว่าไม่ต้องการอะไรเลยฉันเคลียร์ใจกับเธอแล้วเออเออทางแบงบูมมาเคลียร์ใจกับจีน่าแล้วก็เข้าใจแล้วว่าเจตนาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คิดไม่ดี
อ่ะ
ก็เลยจบกันตรงนั้นแต่ว่าเขาก็บอกไว้ว่าโอเคเขาไม่สามารถ เอ่อหยุดสถานการณ์ของเอ่อพี่ฮิปโปได้เพราะฉะนั้นก็อยากให้ไปไปเป็นฝั่งพี่ฮิปโปไปเคลียร์เองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อยากให้เงินเขาเรียกว่าอะไรนะจ่ายเงินค่าออกแบบเรียบร้อยไปแล้วล่ะ
ใช่ค่ะ
อ่า
แต่ว่าก็จ่ายตามจำนวนเต็มที่เราเคยร่วมงานกันไม่ใช่แค่ค่าออกแบบซึ่ง ซึ่งตัวจีน่าเรื่องก็คือโทรไปบอกว่าอยากได้แบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันจะมีผลกับเราครั้งต่อๆไปไหมการที่จะให้ใครออกแบบการ
การร่วมงานกับสไตลิสต์หรือว่าเออ
ในวงการแฟชั่น
แฟชั่นต่าง
อย่างวันนี้หนูก็ มีสไตลิสต์ตัดชุดให้ค่ะก็คือจริงๆหนูว่ามันต้องดูที่เจตนาด้วยค่ะแล้วก็เออก็ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนเลยที่แบบเข้าใจเราแล้วก็เอ็นดูมากๆอันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
อ่า ก็ยืนยันว่ายังมีคนที่พร้อมเขาเรียกว่าอะไรพร้อมเข้าใจอยู่เนาะยังมีคนที่แบบเข้าใจในสถานการณ์นี้อยู่
ใช่ค่ะหนูว่าถ้าได้ฟังเรื่องตั้งแต่ต้นจนจบโดยที่ไม่ได้ใช้อารมณ์เลย แล้วก็ฟังทั้งสองฝ่าย จากตัวหนูและตัวน้องแบงบูมเองที่ไม่ใช่พี่ฮิปโปหนูเชื่อว่าทุกคนเข้าใจ
คอยเขามีให้กำลังใจเราไหม
แวะมาเหรอแวะมาเหรอ
แวะมาหน่อย
ก็ต้องนิดนึง
เออ เออ
ก็ก็มีมีมีอยู่แล้วอ่ะ
เขาเครียดแทนไหมเขาแอบเครียดแทนนะ
จริงๆเขาก็มีบ้างค่ะมีบ้างแต่ว่าก็ด้วยความที่ผู้ชายอะเนาะเขาก็จะไม่ค่อยได้แสดงว่าเขารู้สึกอะไรมากแต่เขาก็จะแบบว่าโอเคหนึ่งสองสามต้องยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีแบบปรึกษามีปรึกษาเขาด้วย
ช่วงที่เราเครียดก็แอบแอบปรึกษาเขาไหมว่าแบบเฮ้ยเธอจะทำยังไงอ่ะปรึกษาเลยเออ
ไม่แอบก็ปรึกษาเลย พอโทรหาน้องแบงบูมเสร็จก็คือสายตรงต่อเลยว่าโอเคมันเกิดเรื่องนี้แล้วก็เล่าแต่ต้นจนจบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก่อนเลย ซึ่งคำตอบที่เขาให้เราคืออะไร
คำตอบที่เรา
เขาแนะนำอะไรบ้างเขาแนะนำอะไรบ้าง
เออแนะนำอะไรบ้าง
ให้เก็บไว้
นึกว่าจะให้รู้
อะไรคะอะไรคะ
นึกว่าจะให้รู้ด้วย
ด้วยเหรอ ไม่ไม่
เออไม่เป็นสาย soft เนาะ เออ soft เอา
ซอฟสีชุดแดง
เออ
ไม่ซ้อมอ่ะอย่างนี้ไม่
ไม่ซอฟหรอแต่เมื่อกี้เดินมาข้างหลังแล้วบอกอยากใส่
เออ เอ
แม่บอกอยากใส่
อ ช่วงนี้ happy เนาะ
ความรัก happy เนาะ
รักรัก
อ๋อความรัก happy
เออ
ใช่ค่ะความ happy
เอ อยังแบบว่าดีทุกสถานการณ์
ดีทุกสถานการณ์ก็ต้องขอบคุณคุณทอยด้วยที่น่ารักค่ะ
เขาน่ารักขึ้นไหม เขาเสมอต้นเสมอปลาย
เสมอต้นเสมอปลายค่ะ
มีอะไรที่เรารู้สึกว่าแบบเอออยู่กับเขาแล้วแบบ
เออโลกแบบว่า
หงุดหงิด
โลกแบบว่าโลกแบบว่าสดใสอะไรเออ
สีชมพูเหรอ ก็ตลอดเวลา
เออ
นี่เราจะโทษไป
พวกเราข้างรักไหมจีน่าลูกสาว
ข้างรักไหม
ข้างรักไหมคะเป็นแบบเออหลายคู่เขามีแบบ
มันก็เหมือนทุกคู่อะแม
คือข้างรัก
่ ข้างรักดิฉันข้างรัก
มีอะไร ต้องปรับต้องจูนกันไหมคะ
จริงๆก็กว่าจะลงตัวกันก็นานพอสมควรค่ะ หมายถึงว่าเอ่อด้วยความที่เราค่อนข้างแมนมากอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ต้องลดลงมาเยอะมากๆในในความแมนนี้
ให้มัน balance
แต่ก็คือตอนนี้ก็คือ balance กันแล้วโดยที่แบบ โดยที่ไม่ได้รู้สึกอึดอัดว่า จะต้องมีการลดหย่อนตัวเองลงนะอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่ได้ตอนนี้ไม่ตอนนี้คือแบบ เหมือนทุกอย่างมันลงล็อกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือเรียกว่าเป็นที่สบายใจเนาะล่าสุดแอบดูละครเขาไหม
เอออย่าเพิ่งถามเรื่องนี้อย่าไม่ได้ดู เดี๋ยวหนูโดน
โอเครู้เรื่อง
เอาเนี่ยมันออกแล้วเนี่ย ตัดตรงนี้ออกได้ไหมเพราะว่าเขาก็ถามอยู่
เออไลฟ์สดกันนะเออ
ไม่ได้ไลฟ์สด
อ้าว
ไม่ดูเหรอเออ
ไม่ทันแล้วแล้ว
เออก็จริงๆอ่ะได้ดูตามที่แบบเขาตัดมาที่แฟนคลับคุณทอยตัดมา
เออ มี love scene ด้วยนะมี
ก็ใช่มี
love scene เออ
love scene ก็ถึงพริกถึงขิงแล้วก็เออมีซีนจะจะจะขอชมผ่านสื่อได้ไหมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เขาเล่นได้แบบสุดยอดมาก
เออ ว่า เออแล้วเวลาดูคน love scene กับผู้ชายเป็นไง
จับมือหน่อยจับมือหน่อย
เออเวลา
หัวร้อนไหมคะหัวร้อนไหม
อ๋อเวลอ๋อ love scene กับผู้ชายอะเหรอเขินนะทำไมหนูเขินไม่รู้อ่ะ
เออ เออ
ไม่หัวร้อนแต่มันเป็น feel แบบอุ้ย
จิกหมอนเหรอ
อย่างเงี้ย
เออ หลายคนชมว่าเขาแบบละมุนคือถ้า
เนาะ
เออ
แต่ตัวจริงเขาก็เป็นอย่างนี้
เอาจริงเหรอเอาตัวจริงมาเล่นเหรอ
ใช่แต่
เออ
แต่มันจะเป็นครึ่งนึง
อะไร
ขอโทษเลยค่ะ คือครึ่งนึงอ่ะเขาจะมีความละมุนมากคือเขาค่อนข้างมีนิสัยผู้หญิงแบบ
เออ
มากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่อีกมุมนึงเขาจะมีความเด็กกวน
เออ
ผสมผสมกันแล้วแต่สถานการณ์
แต่หลายคนแบบว่าผู้หญิงดูแล้วอยากได้แบบนี้
ใช่ไหม
เออ เป็นยังไงล่ะให้ไหมล่ะเออ
ใช่
ไม่หมายถึงว่าให้ไหมอะให้ไหม
เออเออ
อ๋อให้ไหม
เออ
ให้ไหมล่ะอ่ะถ้าแม่ให้หนูให้อ่ะ
ไม่ให้
ไม่ให้หรอ
ไม่ในละคร
ไม่ให้ไม่ให้
ให้ในละครพอ
เอ อโอเคเลิศ
อ่ะ
เออ
จะสงกรานต์แล้วอยากให้ฝากอะไรถึง
อ่าฝากไว้
คนไทย
สงกรานต์
ประสบการณ์ปิด
หน่อย
ก็มา
ท้าย
เออ
โยนอย่างนี้เลยเหรอคะแม่
สงกรานต์ก็มาแบบ
ก็
การ
เออ
ก็สงกรานต์นะคะก็ความจริงแล้วอยู่ในมาตรการดีที่สุดแล้วก็ถ้าใครเดินทางกลับบ้านนะคะก็ขอให้เอ่อดูแลสุขภาพตัวเองดีๆอย่าเอาแบบอย่าเอาเชื้อกลับบ้านเลยอะไรเงี้ยถ้าใครรู้ว่าเสี่ยงก็คือ อยู่ ที่พักของตัวเองดีกว่าดีที่สุดแล้วอะไรเงี้ยขอให้ไม่เป็นโควิดค่ะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ